โอ้วัดสมัยโบราณว่าแบบปุน้นเลยยึดเย็เคถ่ายตัวสดเลยสองทุม่มึงมีเยี่ยมเลยคนหนึ่งอ้าวเฮียคนหนึ่งเบิ้งใครวะมึงแม่นคนหนึ่งเบิ้งย็ดเคโคตรขักมึงไมเห็นก่อนมึงไม่เห็นอะ่ะ apa robot ini kerja apa ni apa robot ini hey hit hey hit la hai hai main berapa siap ni lah berapa siap ni kau main hmm dah la dah la kan buat hit yang ni

ไปดีเว็บเงินกูเลยอ่นี่เงินกูเลืจัจะวาจะเปลงมามิ่งมัอ่ะนะเฮยเห็นมยังแบบเวฟอะไรหนึ่งไห่นึ่นึงลงซองลกันขึ้นดี Sơn tàu, Ồ, sức sắp tới phái độ, mọi người đi người mọi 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 người มันจะพังนี่เออแล้วเขาเอ่อมาห่มเขาเนี่ยผมเขาเนี่ยเ้ยเขาเบังเเ้บเขาเบังเออเทียเขาเบังแค่หนเ้ยยบังเาเฮ้าบังนะตรนี่เข youtube บังบ่งถอดถอดไหมตอนนี้กูไล์อยู่อยไปตรง,งน้นแะเขาบอกัวดสัง่ง

บ่บ่บมีกี่กูเหนมันยังมีแบบอย่างแท่เดีย๋ยวเข้าเฟซบักวินมาครับว่ากูโดนแบนมึงมึงขอโทษกูโดนแบนโอโดนแบนโอ้ทุบนี่แหละเออพี่มันอ่ะเออวพี่ได๋ยมึงได้จะเอายังไงไม,ไมีคิดมาไปซักมาก,กันแหละไอ้ะอะรถอดลอกเปลี่ยนชียนะ เยืดเคอันนี้เข้าเภาแมนเข mm hmm. าเภาอยู่นี่อ่ะโมเมนต์เขาอยู่นี่เฮ้ยเจ้าว่าฟังอยู่นี่น <laughs> ี่ก็เกินนี่บนที่พิงอ่ะยัย <c oughs> <c oughs> Đi thôi! Mấy thôi! Một lần trước tôi nghĩ là... Một lần trước người nghĩ là... Tôi thấy nó đang ở đó. Nó đang ở đó. Tôi nghĩ là... Đi thôi! Nó Ây hê à, 8h Sao em bắt 12h yên gồm... Yên tư Bọc mùa ơi Bết của đồn màn Bết của... À kháu yên khô bây giờ โทรโทรหยุดไลฟ์สดได้แล้วเนาะแค่ละโทรในกลุก่มนีม้ไหม